อะ ทำแรงมา เหงาตัว นะครับ กินกับเขาวเนี่ย กินเหรียญเนี่ยสิแหละครับ ว่ากินยังดีล่ะ นี่ดิ ตับตัวเนี่ย นี่ จุ่มลงไปหลด มากแบบใดก็กินแบบนั้นแหละครับ สุดเมืองฟ้ามันจะแดดกับฝนแหละ สุดเมืองคนน่ะ นี่กินกับนอนเหรอเดียว <laughs> เนื้องัวกิน ย่างเด้งก็แซ่บแล้วครับ ก็คือ เนื้ออย่างอื่น นะครับ จูกัน หาเด้อผู้ใดอยาก ทางไกลทางไกล ผู้อยู่ผู้ยังผู้ตายไปก็มากินน้ำกัน โอ้ไก่ก็สิไข่ เจ้าดี เจ้าดีกว่าครับ เบิ่งโอ้เหงื่อออกเลย เรื่องงานมาครับเรื่องงานมาก็มาจัดต่อเลย นะครับ ตายอยู่มันน้อยเด่น นี่ บางทีกินสินต้นเดียวกันแล้ว ปวดปวดปวด <laughs> อือฮึ โอ้เนื้อดีแมงวันบ่ตอม พอแล้วก็มาแล้ว อืม ตัวเองก็เสียบดอกเนื้อ อืม สำหรับผู้จะมากินเนาะ ครับ สำหรับผู้ถามหา หัวหน้าสายลม ตัวนี้เราไป รับจ้างฝ่อง่วยเขาครับ เดี๋ยวจังมันยังจะออกไปหาอยู่ ครับ เชิญตัวมาเด่นน้ำอยู่ครับอืม พระเอกช่อง บดเต็มที่เลย สามสิบจีบ โอ้ เผ็ดเจ้าซึ่งได้น้ำยาเข้าไปครับ เริ่มเหงื่อออกแล้ว กินเรียนก็ได้ยิงว่าเขาก็ได้เนื้อครับ อืมนะ ปลากระเดาจ้ะ อืม ขมสุดยอด ครับ ถึงเรียกว่าครับ จะตาม เรียกล็อก นะเขาว่า กินไรว่าได้ขม ขมเกิน เลขเจ็ดสาม ผมว่าถือเลข เลขหุ่นมา มาเสียเลขนี่แหละ ที่การพนัน คนนั่นเนาะเอานี่น้ำเนาะ ส่วนก็เขาซองอยู่เนาะ แมงวัน ใครอยู่แมงวันมาหลายครับ แมงวันหลายแย่เลย นะครับพี่น้อง ปั๊บ <laughs> กินของข้าวครับแก่บวกยังไง เห็นมันตาดอนเลยบนนะครับ อ่า ตาถั่วดวก เดี๋ยวพามึงนางพาหัวหน้ามาช่วยไหมครับ เบ้าต้อมเบ้ากี้ก็เขามามันหลายคนผล เดี๋ยวดิหัวหน้ามาช่วยพอดีมันมีคนเบิ่งหลายแล้ว ครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ จังหวะมีดอก เพราะนั้นตายก็มาเห็นหน้าเรื่อยๆอยู่นี่แหละครับอืม หลายคนก็ว่าเอ้าเจ้าหายไปสาย ผมก็ พัก พักทำการพักวง <laughs> สำคัญหมอลำเนี่ยอืม หักวงเดียวอืม ช่วงฤดู ช่วงฤดู ทำนาครับ อืม จับปันกันกินพี่น้อง เอาเลยครับเด้ออืม ทางไก่ตั้งไก่ อืม กินดิบบ้างกินสุกบ้าง พาไปบ้านแหบ้างนะครับ คงมาว่ากันนะครับ เวลาพักเนี่ย จริงๆมันจะลงช่อง เอ่อวิถีบ้านนอกกันแหละครับ ผมว่าอยู่ช่องนี้มันก็ คนเบิ่งดีก็ทางพุ่นนะวะอืม เค เอฟ ซี เขาก็หลายแล้วทีนะครับ เรียนช่องนี้แหละนี่ใช่ไหมครับ แต่ว่ามีผลครับ มีผลว่า คลิปคนเบิ่งหลายแล้ว มันพุ่งบ่ครับ วันนี้เขาลงคลิปต่อมาแล้วที่มันมันโหลดลงอ่ะ มันทำให้ ให้การนำเสนอ ไปสู่สาธารณะอื่นน่ะ น้อยลงครับ แล้วมันประมวลว่า ถึงจะกลับมาเบิ่ง แต่มันก็ลงคือเก่า ผมอาจจะเอาคลิปหากินว่านแหไปลงช่องอื่นนะครับนะ บอกใครพี่น้องครับเนี่ยนะ บอกกันไว้นะครับอืม ถ้าจะบ่เห็นผม ลงคลิปอะไร ไปหาอยู่หากินนะนะ หาบ้านแหหา นกหาหนูไปทีนะครับอืม เข้าใจตรงกันนะครับอืม เป็นตัวที่ลงกินไปเสียครับ เรียนไป เรียกก็ซื้อครับ ท่านยังว่าเบิดดอกนะครับ ถือเรียก ประมาณสามแสน ช่วงพักวงไปครับ แต่ก็เสียไป สามแสนห้า ครับ สรุปแล้วเสีย ครับ ผมว่า โอกาสน้อย บ่เรียนดีกว่า ถ้าถามผมถ้าถามผม คนที่บ่ บ่ได้ศึกษานะครับ ผมมีกูรู้ไม่ยังนะครับแต่ว่าผมก็ ขอบ ขอสูบให้น้องฟังปลาไปนะครับโอ้ กินไปกินมาอิ่มเป็นเลยครับ กินผู้เดียว กินไปเบาไปเจ้ แข็งเต็มที่ดอก กินให้เบิดเตี้ย กินแต่พออิ่มเนาะบ่เป็นพาม ในเรื่อง บุญมหาชาติพระเวสสันดรเนาะโชคโชค เห็นของดีๆกินเอากินเอากินเอา ผู้ไทยท้องแตกตายจ้อย เพราะว่า เราเห็นใจกินเลยครับ หนึ่งไก่เห็น หนึ่งไก่ เห็นพะโล้หมูพะโล้ไข่ สองคนมันก็ บ่ได้กินประจำเนาะเพราะไปกินอีหลีมันกินบ่ได้หลายเด้อืม จวดอย่างเดียวครับอืมชีวิตนี่ บ่ทันโดนก็ตายจากกันดอกอืม อโรซาเบาเสียงป่องก็ตายไปแล้ว มันจักเทียแล้วเนี่ย <laughs> มวนมวนครับจริงใจเท่ากันผมบ่มีเสียแซงครับอาการใดกับอาการนั้นนะครับ อ่า ใจเฮ็ดจังได ตัวนี้ก็ซ้ำหนูติดบ่วงดิ้นเท่าใดหัดไปหัดไปเคยเห็นหนูติดบ่วงบ่ครับ หนูติดบ่วงนี่ดิ้นจนว่าจังเขาโอ้ยหม่องป้าเขาเท่านั้นนี่มูลเบิดเออ ผมซ้ำนั่นล่ะซุมื้อนี้อืมเอาซื่อซะ เอา วางสันทีเถอะอืมเอาค้อนดอก <laughs> หน้าแดงเลยวะ แต่หมอลำมันเจิดทางหันแท้กัน อืม ลาแล้วครับ กินได้แค่ยิ้มเหรอคนเฮา เอากินเบิ่มนี่พี่น้องไปกินซะเอาอืม ผมพอแล้ว <laughs> บ๊ายบายครับ